ผู้ชาย คนนั้นเป็นใครเหรอคะ เป็นหมอเหรอ
อ๋อ6238เหรอ เขาบอกว่าเขาไม่ใช่หมอนี่
เป็นไปไม่ได้หรอก
คนที่พูดถึงไง ไอ้โรคจิตนั่น
ไอ้ โรคจิตเหรอ คนที่ไม่ให้คุยด้วยนะ
ตั้งแต่วันที่ย้ายมาเขาก็กลายเป็นเจ้าพ่อประจำเรือนจำที่นี่เลย
ยังไงคะ
อะไรเนี่ย
วันที่ย้ายมาเขาผ่านการรับน้องโหดมาได้
วุ่นวายวะเนี่ย
นักโทษคนหนึ่งใช้ของแหลมมีคม กรีดหน้าอกเขาจนเลือดอาบ
เฮ้ยอะไร
เฮ้อ
ใจเย็นๆก่อนทุกคนใจเย็นๆ
จากนั้นเขาก็ขอชุดปฐมพยาบาล แล้วเย็บแผลให้ตัวเองสดๆเขาไม่ได้ใช้ยาชาด้วยซ้ำ
หยองอ่ะ ไม่เจ็บเลยเย้ ยิ้มเสีย ปวดแท้
เลือดนี่นองเชียว
หยองอ่ะ
ยิ้มให้ที
แกทำอย่างมันบ้างดิ
เอา